โอ้โหคุณกลับเบอร์นี้แล้วผมต้องเบอร์ไหนสวัสดีครับ
<laughs> คือกราบในบรรยากาศความงามไงคือปกติถ้าเกิดสมมติว่าเรามาเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมพี่ถ้ามาที่สุราษฎร์ พี่จะไปไหน
มันต้องไปวัดเหรอ
สุราษฎร์มันไม่ได้มีแค่วัดมันมีเกาะสมุย
ไปกินหอยอ่ะ
มีเขื่อนเชี่ยวหลาน
ก็มีหลายที่
เออ
แต่ผมขอแนะนำตัวก่อนได้ไหมอ่ะผม ป๊อกโคสวิทครับ
ผมอ้นสราวุธครับผม
นั่นแหละครับประมาณนี้พูดอะไรก็ได้ในรายการเราพูดถึงตอนนี้เราอยู่ที่สุราษฎร์ธานีแล้วนะครับวันนี้เป็นครั้งที่เราแบบว่ามาเยี่ยมสุราษฎร์ธานีทีนี้พูดถึงสุราษฎร์เนี่ยเราคิดถึงอะไรกันเอาผมก่อนเลยนะ
ใช่ สุราษฎร์
คือเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย
หอยใหญ่
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะผมต้องคิดถึงอันนี้แน่นอนแล้วผมมาคิดถึงไข่เค็มมาก่อนเลยเพราะว่าชอบกินไข่เค็ม
ใช่ไข่เค็มชายาดีมาก
รู้แค่นั้นเพราะว่าเท่าที่เคยมาเนี่ยมันก็มีเท่าที่เรารู้แค่นั้นแต่ปัจจุบันเนี่ย
ใช่
สุราษฎร์มีเยอะกว่านั้นมากเลย
ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นผมคิดถึงสุราษฎร์
อืม
ผมจะลงเครื่องที่สุราษฎร์
อืม
แล้วก็ต่อรถเพื่อไปนั่งเรือไปที่อื่น ไม่ได้เที่ยวถ้าเกิดสมมติว่าเราจะไปเที่ยวสุราษฎร์มันเป็นเมืองร้อยเกาะไงพี่แล้วก็ไปเที่ยวตามเกาะต่างๆแล้วก็มีเขื่อนราชประภาซึ่งผมชอบเที่ยวหลานบ้างไง
ไปไหน ใช่ ซึ่งเราชอบมากที่นั่นนะ
ผมชอบเที่ยวหลานมากแต่ว่าพอเราได้มาอยู่ในสุราษฎร์จริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้บางทีเราได้เห็นบรรยากาศที่มัน เมืองเก่าอ่ะ ซึ่งเรายังไม่เคยไป
มันเหมือนอย่างนี้มันเหมือนแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามาแรกๆแล้วเราไม่เคยมานะเราก็จะรู้เท่าที่เราเคยรู้แต่พอมาบ่อยเข้าหรือเราศึกษาเพิ่มขึ้นอ่ะ
ถูก
เฮ้ยมันมีอีกหลายที่นะเว้ยที่มันสวยแล้วมันน่าสนใจแล้วเราไม่เคยมาแล้วเราพลาดไปได้ไงวะ
นั่น
แต่คุณมาบ่อยกว่าผมใช่ไหม
ใช่ผมคือช่วงนี้ผมเดินทางผมเที่ยวบ่อยบินบ่อยแล้วก็
การงานไม่ทำแล้วว่างั้น
ทำอยู่ ยังรับงานอยู่นะครับผม ป๊อกสปอนเซอร์เข้าได้เข้าง่ายด้วยเข้าง่ายมากมาเลย
ทำงานนะทำงาน
ทำงาน
ละครยังรับอยู่
รับอยู่ยังถ่ายละครอยู่แล้วก็
โอเคโอเค
คือผมตอนนี้เป็นเหมือนช่วงเวลาที่ผมได้ใช้ชีวิต
ครับผม
ผมเลยอยากท่องเที่ยวไปหาประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งผมเชื่อว่าในทุกๆที่ที่เราไปมันมีแต่เราแค่ไม่รู้ มันมีแต่เราไม่รู้แค่นั้นเอง
แล้วป๊อกคิดว่าทำยังไงเราถึงจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างในที่นั้นๆน่ะ
อย่างแรกเลยที่เราทำได้คือเราต้องหาคนในพื้นที่ก่อน เราต้องไปดิวคนในพื้นที่ก่อน
ทำไมต้องยิ้มแบบนั้นด้วยอ่ะ
<laughs> ไปดิวคนในพื้นที่หมายความว่าเราไปทำความรู้จักสมมติว่าอย่างผมอยู่นครพนมใช่ป่ะถ้าพี่อ้นไปพี่อ้นอาจจะไปแค่ริมแม่น้ำโขงไปพระธาตุพนม แต่ผมเป็นคนพื้นที่ผมสามารถพาไปได้มากกว่านั้นเลย
มันควรมากๆเลยนะครับ
เปลี่ยนใหม่ไม่ใช่คำดิวดีกว่ารู้จักดีกว่า
อายตัวเอง
พอบอกว่าเป็นดิวปุ๊บ ฟังดูมันแปลกๆไงไม่รู้พี่
อายตัวเองนะยอมรับตัวเองก็ยังไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามาดิวกับคนในพื้นที่
เราดิวคนพื้นที่
แล้วถึงได้เห็นสุราษฎร์ในมุมที่ลึกขึ้นเอาตอนนี้ก่อนอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดใหม่ซอย18
จำไว้นะจำตรงนี้ไว้นะเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยอยู่หน้าร้านที่พิเศษมาก และตึกเนี้ยพิเศษมากๆเลยเราพักที่นี่นี่เอง
ใช่
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาคุณได้มาครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกันแต่ว่า
แต่คุณรู้จักเจ้าของที่นี่อยู่
ผมรู้จักเจ้าของเพราะว่าเจ้าของกับผมเนี่ยเป็นสายปาร์ตี้
พี่ต้น
พี่ต้นกับพี่หยก
กับพี่หยก
ใช่รู้จักกัน
ซึ่งวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปเดินดุ่มๆเองนะครับอย่างที่บอกเราดิวคนในพื้นที่ไว้
ครับ นี่ไงผมบอกแล้วไงเนี่ย
เดี๋ยวคนในพื้นที่อย่างพี่ต้นกับพี่หยกเนี่ยจะพาเราเที่ยวไปดูซิว่าสุราษฎร์ธานีมีอะไรที่เรายังไม่รู้
อ่า อืม
อีกบ้างไปเจอกัน
อ่า
หิวมาก
ดูเนี่ยดูเนี่ย แต่ผมว่าผมเวียนหัวไม่หมดเลย
สองสามเฮ้ ตอนนี้เราอยู่กับท่านรองนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนะครับผมถูกต้องนะครับผม
ต้องครับ
ท่านเอกพจน์ยอดพินิจนะครับผมทีนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถึงสุราษฎร์แล้ว
สวัสดีครับ
อยากจะให้ท่านเชิญชวนให้เพื่อนๆของเรามาเที่ยวกันสุราษฎร์กันหน่อยดีกว่าครับเพราะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยมาแล้วผ่านมาแล้วผ่านอยากให้มาแล้วชื่นชมบรรยากาศกับเมืองนี้ให้มากขึ้นด้วยครับผม
อ่า
แน่นอนครับว่ามีหลายสิ่งที่ท่าน ไม่คิดว่าจะมาได้เห็นในสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำตาปีท่าเรือนอนโบราณนะครับ
อืม
ศาลหลักเมืองที่มีประติมากรรมแบบ พระบรมธาตุชยามณฑปการ สถาปัตยกรรมเนี่ยดึงมาจากมณฑปของพระบรมธาตุชยาผมคิดว่าเป็นศาลหลักเมืองที่สวยมากแห่งหนึ่งของประเทศไทย
อืม
บนเขาใกล้เคียงของอำเภอเมืองไปนิดเดียวนะครับใช้เวลา10นาที15นาทีก็จะขึ้นไปบนเขาท่าเพชรที่จะมองเห็นวิวทั้งเมือง
อ
ครับ
ื
นะครับ
ม
มาที่ริมแม่น้ำตาปีก็เดินชมวิววิถีชีวิตของชาวบ้าน
เห็นวิถีชีวิต
นี่คือเรือเก่าด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้เรือเก่าเลยครับนี่อนุรักษ์ไว้เลยฮะ
อันนี้
ถ้า
อ๋อ
มีชื่อเรือหรือเปล่าฮะ
เป็น มีชื่อเรือฮะมีชื่อเรือ ฝั่งโน้น
ผมได้ยินท่านพูดถึงคำว่าเรือนอน
ใช่ครับ
เรือนอนคืออะไรครับ
เรือนอนคืออะไรก็คือเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นเรือทรงยาวๆอย่างนี้ฮะ
ครับผม
ด้านในเนี่ย ก็จะมีเป็น เสื่อยาวๆเหมือนวัดอ่ะคุณรถ
อ่าปูเลย
โอ้ยาวเลย
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็หมอนเรียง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 เลยฮะ
อ๋อ
ครับแล้วก็พอประมาณสัก5 ทุ่มนะครับก็จะบูดเอาขึ้นเรือเสร็จก็
นอน
นอน แล้วก็เช้ามาตื่นมาก็ถึงเกาะสมุยพอดี
ครับผม
ปัจจุบันนี้ผมคิดว่ายังมีฝรั่งนะครับที่เขาอาจจะรีวิวมา
ครับ
อือหือ
ดั้งเดิมเนี่ยเขาก็ได้บรรยากาศเดิม
อยากได้บรรยากาศ
ยังใช้อยู่ทุกวันนี้
ๆยังมีใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นอาจจะเป็นเรือขนส่งสินค้า แล้วก็มีฝรั่ง
อ๋อ
แล้วก็มีอาจจะมีคนไทย บางคนที่ยัง
อยากได้บรรยากาศ
อยากได้บรรยากาศเดิมๆที่เรื่องนี้ผมว่ามัน Amazing นะ
น่ารักผมว่ามันบรรยากาศมันดีมาก
ยังไม่มีใครแทบจะน้อยคนที่จะรู้นะครับยกเว้น
ครับ
ใช่ครับ
ฝรั่งที่เขามีรีวิวแล้วอ่านส่วนใหญ่ก็จะมาตามรีวิวของเขานะฮะ
มันเหมือนเป็นวิถีเดิมๆของคนพื้นถิ่นที่เขาใช้กัน
ปัจจุบันนี้เราไปเฟอร์รี่กันหมดครับหรือไม่ก็บินตรง
ครับผม
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นที่สำคัญครับบรรยากาศน่ารักอย่างนี้เรายังมี ริมเขื่อนแม่น้ำตาปีซึ่งวันนี้เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่
ครับผม
อ่า
ถ้ามาปีหน้าเราจะมีประติมากรรมคนตกปลานะครับ เนี่ยครับนะเป็นบรอนซ์ตกปลาทอดแห
อ๋อ อ่าฮะ
เป็นวิถีชีวิตกระโดดในแม่น้ำ
อ่าฮะ
เป็นรูปปั้นบรอนซ์ของเด็กๆสมัยเด็กอย่างมันผมวัยเด็กเนี่ย
อ๋อ
แม่น้ำเนี่ยโอ้เวลาเรือมาเนี่ยเราต้องโอ้มันเป็นลูกคลื่นใช่ไหมมันไม่มีสวนสยามนะ
ครับ ถูก
<laughs> พอเรือวิ่งผ่านมามีคลื่นโอ้พอคลื่นมานี่ต้องกระโดดลงไปเพื่อจะไป
เล่นขึ้น
เล่นคลื่น
เออ
เพราะเราก็จะทำประติมากรรมเป็นเด็กๆผูกตกผูกแกะกระโดด
ครับผม
อ๋อ
ทั้งหมดนี้ยังมีอาหารทะเลที่ชะความอุดมสมบูรณ์ของป่าบก
อืม
จากนครศรีธรรมราชเนี่ยมาลงที่ปากอ่าวบ้านดอนท่านจะได้กินอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นปลากุเลาเป็นกุ้งหอยนางรมนะครับหอยนางรมนี่ยิ่งไม่ต้องพูดนะครับ
ครับ
ขาวนวล
ขึ้นชื่อมาก
อวบใหญ่เนี่ย ต้องสุราษฎร์ธานีเท่านั้น
ทำไมคุณต้องกลืนน้ำลายด้วยล่ะครับ ผมเห็นนะครับผมเห็น
นี่ผมแสดงอาการเยอะไปอะพี่
ผมเห็นนะครับคุณเล่นใหญ่มาก
จริงเหรอจริงเหรอขอโทษขอโทษขอโทษ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย คุ้มค่ามากครับ
ครับ
ที่จะบินมา1ชั่วโมงแล้วก็มาใช้ชีวิต1วันในสุราษฎร์ธานี
อ่
ครับ
นะครับพักคืนหนึ่งแล้วก็เช้ากลับไปเพื่อจะมารีแลกซ์นะครับ
า เติมเต็ม
ดีมากๆใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือถ้าเกิดยังไปเมืองนอกไม่ได้ผมว่าการ
ริมแม่น้ำตรงนี้ นะครับ ได้พักอาหารทะเล
เมืองไทย
เที่ยวในเมืองไทยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นที่ไหนที่คุณยังไม่รู้หรือว่ายังรู้ไม่ทั่ว
ถูก
ดิวคนในพื้นที่ไว้นะครับ
ถูกต้องครับ
และคุณจะไปรู้ให้พร้อมๆกันเนี่ยครับวันนี้เดินทางกับเราด้วย
นี่ ผมดิวพ่อเมือง <laughs> ผมดิวไม่ใช่ธรรมดาพี่
<laughs> เราเข้าถูกคนมากๆเลยวันนี้ขอบคุณท่านมากๆนะครับผม
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เอาล่ะไปเที่ยวสุราษฎร์กันครับเราดิวใครไปบ้างไปเที่ยวไหนบ้างตามมาเลย
ไปเลย ครับอย่างที่ผมบอกไว้ว่าวันนี้ผมดิวคนในพื้นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็
<laughs> ตกลงคำนี้ของคุณนี่มันดีใช่ไหม
คนในพื้นที่ที่ผมบอกไม่ใช่คนปกติธรรมดา
ไม่ใช่คนปกติด้วย
คุณดูชื่อถนนก่อน
ถนนเศรษฐภักดี
เศรษฐภักดีนี่สะพานข้างบนที่เราเห็นอยู่
ครับผม
สะพานขุนเศรษฐภักดี
โอ้โห
นี่คือหลาน
โอ้โห
โอ้โห เป็นไง
สวัสดีครับผม
เป็นรุ่นหลานรุ่นเหลนครับ
รุ่นหลาน
สวัสดีครับ
พี่ต้นแล้วก็พี่หยก
โอ้โหพี่อ้น
เขาไม่ได้ให้ที่ดินเขาไม่ได้ให้ที่ดิน
ไง <laughs> ไม่ผมก็มือไม้อ่อนไง
เขาไม่ได้ให้ที่ดินเขาไม่ได้ให้ที่ดิน
ผมก็ฝากเนื้อฝากตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ซอยนี้นี่ของต้นตระกูลเขาเลย
เหรอ
ใช่แล้วก็เขาเป็นคนในพื้นที่จริงๆแล้วพาเที่ยวในเมืองจริงๆและที่สำคัญคือวันนี้เราเที่ยวในเมืองแล้วพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวในเขื่อนกับรีสอร์ทของพี่เขาด้วย
ใช่ โอ้ เฮ้ยผมชอบวิธีการดิวคน
พูดเหมือนไม่เคยไปเลยนะเพราะว่า
ผมชอบวิธีการดิวคนในพื้นที่ของคุณมากเลยอ่ะ
เราดิวเราต้องดิวตรงหัวพี่
ถูกต้องถูกต้อง
เราต้องดิวหัวเลย
สุดยอดอ่ะคุณอ่ะ
พี่ต้นครับ เมืองเก่าที่นี่ น่าสนใจยังไง
ก็คือ เมืองเก่าของที่นี่เหมือนที่พี่หนุ่มบอกครับก็คนสุราษฎร์ส่วนใหญ่ครับ
พูดได้เลยพี่พูดได้เลย
ไม่ได้ขายกิจการ
ครับผม
คนที่อยู่พื้นที่ที่นี่ส่วนใหญ่ ก็เป็นคนที่อยู่ที่นี่เดิม
เรียกว่าดั้งเดิม
ดั้งเดิมแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคนจีนที่เดินทางเข้ามาจากเมืองจีนนั่งสำเภามาขึ้นสะพานที่
ครับผม เมื่อกี้ที่เราถ่ายโอ้
เมื่อกี้เลยเขาเรียกสะพานนฤทธิ์
ครับ
เดิมทีเนี่ยในอดีตเนี่ยมีเรือสำเภามา
อ่า
แล้วคนจีนก็มาตั้งรกรากที่นี่
ครับ
แล้วส่วนใหญ่ลูกหลานของคนจีนเหล่านั้นเหมือนผมเนี่ย
อ่า
ก็มาจากคุณยายที่นั่งเรือสำเภามาครับ
อ๋อ ครับ
ได้ยินว่าคู่นี้รักกันมานานแล้วด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยทั้งพี่ต้นแล้วก็พี่หยกที่จะมาดูแลพวกเราเดี๋ยวเขาจะพาเราทัวร์ครับเพราะเขาคือคนในพื้นที่ที่คุณป๊อกดิวมาครับ
ครับ เร็วว่ะ นี่อีกหนึ่ง
โอเคครับพี่ๆเชิญนำไปเลยครับไปเที่ยวกันครับ
ไป นำเลยครับพี่
อนุโมทนาบุญด้วยกันเอามือเข้ามาเลยเอามือเข้ามา
ครับเสร็จแล้วก็เริ่มผูกผ้าได้เลยครับ ผูกผ้าเลยนะครับ วนตามเข็มนาฬิกาเลยก็ได้นะครับ
วนตามเข็มนาฬิกาไปทางไหน
ครับ ใช่ครับสามรอบเลยครับเนี่ยแถวนี้เลยก็ได้วนไปได้นะครับ
ต้นไปก่อน
ป๊อกตีของสามครั้ง
ขอให้อยู่รอดไปวันๆอ๋อไม่ใช่ เนี่ยขนมเค้กไปหมดแล้ว
ให้ได้วันพรุ่งนี้พี่เต้ย ความตั้งใจนี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
นี่ไงเราไปจัดกันสักคนละใบสองใบสิ
หิวมาก
น้องเดินตามเลย เดี๋ยวยังไม่ถึงผัดไทยเลยนะ
นี่เขาบอกว่าจะพามากินผัดไทยที่อร่อยมากเลยนะครับพี่ต้นกับ พี่หยกบอกว่าเจ้านี้ผัดมาตั้งแต่ดั้งเดิมใช่ไหมพี่เต้ย
ใช่
มีคนพาผมมากินผัดไทยบอกว่านี่ดั้งเดิมเลยกี่ปีครับคุณยาย
โอ้ยคนไทย
ครับ ครับ กี่ปีแล้ว
แต่ยายสาว
ตั้งแต่สาวๆ50 ปีถึงไหมอ่ะ วายเหรอผัดอยู่ตรงนี้มา50 ปีเหรอ
เมื่อก่อนผัดหน้าตลาดสด
เมื่อก่อนผัดหน้าตลาดสดแล้วก็ผัดไทยขายผัดไทยเนี่ยนะ ทุกคนถึงกับต้องพามากินเลยนะบอกว่าผัดไทยคุณยายเด็ดถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปครับ
แต่ก็ผมไม่ค่อยชอบกิน
ช็อกนะ
น้ำตาล
น้ำมะขามเปียกเหรอ ใช่
แต่
ครับ
แต่ว่าแต่หวานอยู่แล้วนะ พี่ ใช่ใช่พอดีถ่ายนี้อยู่อะ
คำใหญ่มาก
นะมันหวานอยู่นะ
ครบอยู่แล้วเติมเปรี้ยวกับเผ็ดจะ work แล้ว
ใส่เปรี้ยวแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อย
ยังไม่อิ่มใช่ไหม
ยัง อิ่มแล้วเหรอ
ยัง ที่ดูขนาดผักยังไม่กล้ากินเลยอ่ะ แล้วแต่ สตอรี่เราจะทำกับข้าวยังไงล่ะเนี่ย โอเคฮะ สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาชิม เอายัง สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาชิมขนมจีนร้านนี้นะครับชื่อร้านอะไรนี่
ป้าอ้อย
ป้าอ้อยพี่ป๊อป
พี่ขนมจีนชิมไหมคะ
ไม่เกี่ยวแล้วนะ
เอาดีๆนะ
มีอะไรแนะนำครับผม เขียวหวานไก่เด็ดใช่ไหมมาเลยครับ
นี่ป้าอ้อยหรือเปล่าคะป้าอ้อยหรือเปล่า ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
แต่ภาษาใต้เรียกขนมจีนนะ
ขนมจีน
ภาษากลางขนมจีน
เท่าไหร่ครับ
เก่งได้เนี่ย
ไม่เอาไม่เอา เท่าไหร่40 บาท
น่ากินมาก
ใช่
ต้องยืนเป่าอยู่พักนึงอ่ะ
จริงเหรอ
แต่เสน่ห์ของขนมจีนใต้คือผักเยอะ
ชอบผมชอบมากผมชอบกินอาหารใต้ ใช่แม่ค้าสวยด้วย
เสน่ห์ของขนมจีน
เสน่ห์ของขนมจีนก็คือแม่ค้าสวยด้วย ขอบคุณครับผม ผมใส่ผักอะไรได้บ้างครับ อันนี้
อันนี้มะละกอ
มะละกอ ขอบคุณครับ โอเค ตอนนี้น่าจะร้อนเหมือนกัน ลองชิมก่อน ขนมจีนอร่อยขึ้นเพราะแม่ค้าสวย
เป็นร้านเป็น signature เหมือนกันครับ อันนี้มาที่นี่คนซื้อกินกันเยอะเหมือนกัน
ชอบถนนนี้จังเลยอ่ะ ย้ายบ้านดีกว่า
<laughs> ตลาดศาลเจ้า
ตลาด
ศาลเจ้า
ศาลเจ้า
ครับ
ต้องมานะต้องมาให้ได้เลย โอเคฮะ
งั้นไปก่อนไปก่อนเลยงั้นอีกหนึ่งเดี๋ยวคืนนี้
เยี่ยมยอดสวยงามมาก
จากการนี้ตรงไป
อันนี้มันคืออะไรครับสวยจัง
อันนี้เป็นบานอฟฟี่ค่ะ
โอ้ทำซะสวยมากอ่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นเซต afternoon tea ของทางร้านนะคะ
อันนี้คือ
อันนี้เป็น afternoon tea ค่ะ ก็คือแบบจิบชายามบ่ายปกติเราจะเสิร์ฟพร้อมกับชา แต่ว่าเดี๋ยวสั่งเป็น blooming ชามาให้นะคะ เป็นชาดอกไม้ แต่ว่าตัวนี้เป็น signature เป็น Amore ชื่อว่า Amore
เชิญครับ
ครับ ผมเป็นคนที่ ไม่ชอบกินของหวานพี่
อร่อย
ป้องกัน
อันนี้เอามาจากเยอรมัน
มันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรครับ
มันคือมัน crystal sugar คือเหมือนกับว่าเป็นไวน์น้ำตาลสมมติเราปกติเราเสิร์ฟชาใช่ไหมคะเนี่ยอยากเติมความหวานให้ชาก็นี่ไปคน
หมายความว่า
แกว่ง
มันเป็นน้ำตาล
โอ
ไม่
คือแบบ
้
แล้วนี้มันจะหมดได้ไหม
หมดแป๊บนึงมันก็
ก็หมดไง
หมด
หมด
ก็หมดก็คือนี่ก็คือก็หมดไง
แล้วก็
ก็เหลือแต่ไม้ไง
ทำใหม่
ต้องสั่งเข้ามาใหม่
เขามีหลายอันมีเยอะ
คือซื้อมาเยอะแหละแต่ว่าถ้าหมดเราก็ไปนำเข้า
แต่วิธีการ present เขามันดูน่าสนใจนะดูแบบสวยงามอ่ะ
อ่า
โอ้ตกใจเซอร์ไพรส์
ใช่
เท่ไหมเท่ไหม
มากผม นึกว่าเป็นหินนะผมนึกว่าเป็นหินเป็นแท่งไม่ใช่เหรอ
ไม่บางคนนึกว่าเป็น prop วางไว้เฉยๆไม่รู้ว่ากินได้ไงจริงๆมันกินได้แต่ว่าต้องมีแบบชา
เออ
ใส่กับกาแฟอะไรชา
ร้อนก็ได้หรือว่ากาแฟร้อนแล้วก็แบบคนอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อันเนี้ย
ม
เอาชาร้อนเดี๋ยวชาร้อนมา
เล่นกับกล้องหน่อยเพราะ
เอาให้ปุ๋กินบ้าง
ดูเนี่ยดูเลยนะ
มันใช่ลูกชิ้นไหม มันใช่ลูกชิ้นไหม อันนี้อะไรเอ่ยครับ
อันนี้เป็น signature เนี่ยชื่อว่าหยกตั้งชื่อว่า Amore มัน Amore เนี่ยแปลว่าเป็นที่รักอะค่ะ แล้วก็มันจะเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตกับ
Amore อืมว้าว
น้ำผลไม้เป็นแบบลิ้นจี่กุหลาบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกิมมิคแบบเบาๆสำหรับคนที่ไม่ได้ทานกาแฟเข้มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ถ้าถูกพี่พี่ทำถูกคือต้องวนแก้วก่อนก่อนดื่ม
มันเป็นไวน์
อ่าใช่ใช่ใช่
ต้องให้อะไรนะอุณหภูมิที่มือสัมผัส
เออใช่ มาแบบจิบไวน์แต่จริงๆคือกาแฟ
ชอบอันนี้มากเลยเพราะผมไม่เคยเห็นคือประเทศไทยก็ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มี
อันนี้นำเข้าอย่างเดียว
เป็นลูกเล่นนะเนี่ย
ใช่
เยอรมัน
เท่านั้น
ยุโรปอะทางยุโรปทางอเมริกาอะไรเงี้ยจะมีแต่ว่าเมืองไทยอะไม่มีค่ะแบบไม่มีผลิตในเมืองไทย
มี เท่ไหม
เดี๋ยว
พี่บอกเอาอย่างนี้เลยเอามาเลย
มันคือกาแฟเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เปรี้ยวๆนี่มันคืออะไรครับมันเปรี้ยวๆเนี่ย
เป็นกาแฟ มันจะเป็นไซรัปกุหลาบกับลิ้นจี่แล้วก็กาแฟของเรามันเป็นตัวอาราบิก้า100อะค่ะ100%ใช่ไหมมันจะมีแบบติดเปรี้ยวนิดๆแนว
ติ fruity
fruity พอแบบ
fruity
เข้ากับน้ำผลไม้แล้วก็จะไปด้วยกันได้ดี
แปลกอ่ะ
กาแฟมัน
แปลกดีอ่ะ
มีหลายเฉดนะพี่อ้นแต่โดยตัวคนไทยปกติไม่ชอบกินกาแฟที่มันมีกรด
เออแต่ว่ามันแปลกดีอ่ะ
อ่า
ผลไม้เพราะผลไม้มันก็
เอาไง เช่
โอ้โห
อันนี้เป็น blooming tea อ้าว
เด็กเสิร์ฟหน้าตาดีมาก
พี่อ้นอยากจะได้กลับบ้านสักคนอ่ะ
<laughs> สองคนได้ไหมคะ
คนเดียวพอแล้ว
มีให้แพ็คสามเลยอ่ะ
นี่เนี่ยเดี๋ยวเราใช้แบบอย่างนี้ได้
อ๋อถ้าเกิดซุปกินแล้วรู้สึกว่ามัน
อนุญาตเลยครับ มา เพราะ นะ หนึ่งสอง โอเค
อันนี้เดี๋ยวต้องลองนี้ก่อนทุกคนขออนุญาต
อันนี้
อลังการ
blooming tea นี่คือเป็นชาดอกไม้นะคะ
อันนี้นำมาจากเมืองจีนไหมครับพวกดอกไม้อะไรใช่ไหมครับ
ใช่ คือมันเป็นศิลปะการถักร้อย
เนี่ยเมื่อกี้เพื่อนพี่เมื่อกี้นำเข้าให้
มีแบบดอกไม้หลายชนิดอะที่แบบมาถักอะค่ะเป็นชาแล้วก็
เพราะว่าผมเห็นช่วงหลังๆเขาแบบมีมาแบบว่าเป็นชาแล้วเป็นเหมือนเขาทำมาแล้วมันพอมาอยู่ในชาแล้วมันจะบานออกมา
ใช่ใช่
ผมเคยอ่าน
ก็เป็นแบบกิมมิค
สวยงามมากเลย
ดูเพลินๆคือเหมือนกับว่าเข้ามาในร้านร้านเราไม่ได้เน้นแบบสไตล์กาแฟจ๋าแต่ว่าเข้ามาแล้วก็มี
ถ่ายรูปเลยแหละ
นัวๆมีบรรยากาศมีกิมมิคมีความตื่นเต้นมีแบบ wow experience อะ
ใช่สวยงามสวยงามเลยนะเนี่ย นี่คือสวยงามเลยนะเนี่ย
แบบราชนิกูล ถ้าพี่ป๊อกอยากได้หวานก็อันนี้นะคะใช้ได้เลย
ผมกำลังจะ
เสียดายนะที่นี่ไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เหมาะกันจิบ เราไปชั้นบน
เดี๋ยวเองอันนี้
ก็คอนเสิร์ตข้างบน
อย่างนี้
เสิร์ฟคล่อง
อ๋อมันก็จะละลายไปเรื่อยๆสมมติเราใช้แค่นี้ก็พอ
ใช่
แล้วแต่
แต่ว่าไม่ได้ไปใช้ต่อกับลูกค้าคนอื่นนะ
เราไม่ได้
พี่ป๊อกเอากลับบ้านได้กลับบ้านได้
พอแค่นี้
แป๊บหนึ่งประมาณ1 นาทีก็หมด ละลายหมด
นี่กาแฟก็อร่อย
อ๋อมันก็หวานขึ้นเลย
ใช่มันก็เป็นน้ำตาลนั่นแหละ
แต่มันเก๋ตรงที่มันเป็นแท่งอย่างนี้ผมไม่เคยเห็นไง
เป็นแบบคริสตัล sugar
ไม่ตอนแล้วที่ก็นั่งแกว่งนะเห็นแล้วชอบ
คือบางทีเราไม่ได้อยากกินหวานหรอกแต่ว่าพอเห็นเนี้ยเราก็นิดนึงอ่ะเออ
ชอบมากเลย ชาก็ดี
สวยงามมาก เยี่ยมยอด แต่กล้อง happy ไหมครับ
เมื่อยครับ
แต่กล้องพอแล้วครับพอแล้ว ในคุณบอกคุณดิวจ้างผมคือฝนที่คุณดิวมา
ทุกครั้งที่มา
ผมมาที่นี่บ่อยแล้วก็ ผมชอบบรรยากาศที่ฝนตกมากกว่า
คุณก็เลยดิวฝนมาให้ผมเลย
พิเศษนะ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็
โอ้โหนอนแล้วเป็นวิวอย่างเงี้ย
แล้วก็ สามารถเปิดประตูนะครับ แล้วก็ลงน้ำได้เลย
โอ้โห เปิดประตู เสื้อผ้าไม่ต้องใส่นะตื่นมาแล้วก็แบบโดดน้ำไปโดดน้ำได้เลย
การทำห้องให้ได้มาตรฐาน
อืม
ติดแอร์มีทีวีในห้องอะไรเงี้ยเป็นที่แรกในเชียงราย
พี่ครับ วันนี้พี่สำเร็จแล้ว
ครับ
ผมแบบนับถือใจมาก ถ้าที่มันสวยมันเจ๋งจริงอ่ะ คุณแค่ไปอยู่ ไปเห็น แล้วก็ไปรู้สึก จบละ จัดกระเป๋าเลยนะ รู้ป่ะ จัดกระเป๋าเดี๋ยวนี้ รออยู่นะ ใจใจสไตล์อ้นอ้น สองสามเฮ้